โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แต่ที่นู่นเขาเขารักเด็กด้วยที่นู่นอ่ะ พอเธอมันไม่ได้น่ากลัวหรอก
ล้านหนึ่งได้สิบเมตรเนี่ย
มันแสบมันแสบหู
ลุงถ้าหนูขอตังค์แล้วหนูก็เอาไปให้ลุงเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเอา ถืออาวุธรอเลย เดี๋ยวสลบ โอ้ยอันนี้ตาโอ้โห
อ้าวใครทำลุงหนู นายกเฮีย
โอ้ย เดี๋ยวก็ไปด้วยกันหรอก
โอ้
โอ้ยไอ้ควายปล้นในแลนด์เดี๋ยวตำรวจเขาก็มา แล้วก็โดนตำรวจด่า
นี่นี่เอ้ย
โอ้ยเงินกูพันห้ามึงเอาเนาะ แล้วเดี๋ยวตำรวจเขาก็มาด่ามึงเขาปล้นในแลนด์
ชั่วมาก
นี่มึงปล้นในแลนด์ที่มึงโดนใบปะเนี่ยถ้าไม่โดนใบโดนแบบโดนหักเงินเดือนได้ไหม เออปล้นไม่ว่าชุบได้เฮ้
มันมีเงินเดือนให้ห่างแล้วเหรอ
โอ้โหแรงมากแรงมาก
ไม่เกี่ยวพี่นะบอสไม่เกี่ยวพี่นะ
แรงมากไอ้เสื้อแดงสมควรได้รับโทษ
เกี่ยวพี่ บอสเอาดิ เอาดิบอสเอาดิเออ มันมีของเยอะแน่เลยไอ้เหี้ย เจอกู
ออกมาแล้ว เยอะป่ะเยอะป่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะนิดเดียว โดดมาด้วยเดี๋ยวดูดิ
แม่งเป้งหนูมันอีกเอา
บอสชุบมันดิ
ไม่ชุบเหรอ
ไอ้นายโดเฮีย
ไอ้บอสมาชุบมันดิ
ก็ผมเฮียที่มันพูดผมก็ไปชุบทำไมอะพี่
ไปฆ่ามันเร็ว
ไม่ช่วยเหลือประชาชนแล้วทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนดิ
เอ้ยเฮียเบตูเลยว่ะ
ว้ายเหมือนพี่มันด้วยไอ้ป้อมอ่ะ
ยาฮูอุ้ยขอบคุณค่ะ
ชุบมันเร็วชุบมันไอ้บอส
เอาข้าวหนูมาด้วยเอาตังหนูด้วย
ไม่เป็นผมง่วงนอนผมไปนอนละ
เออเจอกันน้องฝันดี
นี่ครับ
อ้าว ไอ้นายน้องเฮียเอาเลือดหนูมาดู
เอามันไม่หิวให้เกลด้วยเหรอ
ไม่หิวด้วยไปนอนแล้วเขาไปนอนแล้ว
มัน
เออไปนอนแล้ว
อันนี้มันทั่วมันโดดนอกดังหนูมาเป็นมือเลย
ใช่เหรอโดนปล้นอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่เอาคืนเหรอ
มันไม่คืนด้วยดีนะนายน้องคนดื้อคือให้อ่ะ
สวัสดีครับคุณโอเลี้ยง
มาครับหนึ่งสองสี่สี่ครับ
ปล่อยเช่ารถแล้วไม่โกงเขาโกงเหรอเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่โกงครับไม่โกงอันนี้ไว้ใจได้หนึ่งหนึ่งสองสี่สี่ครับ
ยาฮู
เดี๋ยวได้เช่ารถอะไรอ่ะ
ร้อยยี่สิบโลครับ
อันนี้ผมผมซื้อเลยนะ
โอเคครับ
มีสองร้อยสี่สิบนะเช่าเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาเช่า
ห้าร้อยก็มีครับห้าร้อยก็มีลองถามบอกเพื่อนๆได้
ได้ครับ
ครับ
สองร้อยสี่สิบโลปล่อยเช่าวันละเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
เออ
ถ้าพูดตรงก็ปล่อยเช่าเฉพาะคนแบบไว้ใจได้ครับบางทีมัน
ใช่
มันโอนรถไปแล้วมันโกงครับ
อ๋อแล้วปล่อยเขาปล่อยเช่ามันอยู่เท่าไหร่ครับ
ราคาราคา
ถ้าจริงๆมันมันไม่มีใครปล่อยปล่อยเช่าอ่ะเพราะว่า เพราะว่ามันมันมันปล่อยเช่าเฉพาะคนรู้จักอย่างโอเลี้ยงเนี่ยเขาเขาสนิทกับคนนู้นไงเขาน่าจะรู้จักกันอ่ะเขาเลยให้ปล่อยเช่าได้ไง
อ๋อ
เนี่ยยืมรถไอ้เกลก็ได้เกลมีรถเยอะ
แล้วเหมือนกัน
โอเคครับ
ฮะเอาไปทำไมอ่ะเฮ้ยเขามีขบวนแห่จักรยานด้วยน่าสนุกอ่ะ
ขบวนแห่จักรยาน
มันแห่ยังไงจักรยานอ่ะ
ปั่นเพื่อพ่อหนูเคยได้ยินคำนี้ไหมเกล
ปั่นเพื่อ
ปั่นเพื่อพ่อเออแต่พ่อไม่เคยทำอะไรเพื่อนหนูเลยอ่ะ
แล้วเราจะปั่นเพื่อพ่อทำไมอ่ะวะน่ะ
นั่นน่ะดิโดนหลอกไงตอนนั้นโดนหลอกไง
โดนหลอกกันหมดเลยเหรอตอนนั้นอ่ะ
แล้วลุงได้ปั่นหรือเปล่า
ปั่นทำไมไม่ปั่นอ้าวไอ้เกลใครถ่ายรูปเองอะ
ไหนอ่ะ
อ้าวลบไปแล้วเออยังอยู่นี่ไงหน้าอย่างโง่เลยมันบอกเงี้ย
แม่หมอมึงน่ารักเนาะ
แสดงว่ายังอยู่แถวนี้อะดิ
อยู่เกลหลอกด่ามันดิหลอกด่ามันดิเกลลองลองด่ามันดิ
ไอ้ Sweety นายกพี่อ่ะอ้าฮะ
อะไรอ่ะ
เอาเป็นอะไรกัน
เป็นอะไรอีกอะ
ตัวแข็ง
อะไร
ขยับไม่ได้หรอ
เดินดิ
เดินไม่ได้
บักเปล่า
ลองเดินลองเดิน
ไม่ได้เลย
บักหรือเปล่า อ๋อ
โอ้ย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 
ไม่เป็นไรอ่ะเกล
โอ้ย
ไม่หรอกมิเกลมันป่วย
มีอำนาจผู้ใช้อำนาจในทางที่ผิดนะ
นี่นี่ เออ
เรียบร้อย
ลุงลุงไม่อยู่เหงาไหมเนี่ยเกลลุงลุงไม่อยู่เหงาไหม
เมาต้องดูคนเดียว
เออโตแล้วอยู่คนเดียวได้แล้ว
ไม่ได้หนูดูคนเดียวไม่ได้
อยู่ได้ขนาดตอนไอทีมไม่อยู่หนูยังอยู่ได้เลย
ไอเกลไอเกลมีคนแอบแอบตามเองมาดูดีดูฝั่งตรงข้ามดีแบบว่าแบบแบบสเกลอ่ะ
ใครอ่ะ
เออ
เหมือนโรคจิตเลยอะดูดีเหมือนโรคจิตเลยอ่ะดูดิ
เขาแอบร้านหนูแน่เลย
เอ้ย แบบ
อุ้ย
ลอง
stalker อ่ะดูดิ
เขาแอบร้านหนูแน่เลย
เออลองไปเรียกครับหนูลองไปเรียกเขามาดิ
เอาเลื่อนหนูมา
แต่งตัวเหมือน
เอาข้าวหนูมาด้วยสีเขียวกับไอแดงแดงกับไอเขียว ไอแดงกับไอเขียว พี่แอบมองหนูเหรอ หืม
หืม
แอบมองหนูเหรอ
อ๋อเปล่าครับ
แล้วไปส่องหนูทำไมอ่ะ
ไม่ได้ส่องถ่ายรูปให้คนในข้อความดูอยู่
ใคร
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้ใคร
ถ่ายรูปให้เพื่อนดู
ใครเหรอเพื่อนพี่คือใคร
เพื่อนพี่คือเพื่อนพี่ไง
ชื่ออะไร
เพื่อนพี่ชื่อผักบุ้งเป็นพี่ รู้จักเหรอ
อืมมันไม่ถ่ายรูปหนูอะนะ
ไม่ถ่ายรูปพี่เนี่ยพี่เซลฟี่เนี่ย
อ๋อไม่ได้ถ่ายหนูหรอโอเค
เปล่าครับ
ไม่อย่างกูนึกว่าเขาถ่ายหนู อ้าวเลื่อนหนูมาเอาของหนูมาด้วย
นายกนุ้ยเกลที่ไม่เอาทรงเนี่ย
แล้วไงอะนายดุนายดุอะไรทำตัวแบบ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผีผลักไอ้เกล
นี้ นายดุก็ต้องเป็นคนดีให้กับประชาชนช่วยเหลือประชาชนไม่ได้ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อน
ไอตู่ยังเฮี้ยเลยทำไมจะเป็นคนดีไม่ได้วะ
ไม่ได้ไปหรอกมึงคนนี้ อดิโดนมีดหนึ่งหนึ่งเลยโดนเลยอดิพอได้ดิโดนมีดหนึ่งหนึ่ง
ยิงก็ไม่โดน
บอสยิงให้โดนดิ มันให้โดนดิบอสยิงมันให้โดนดิ
เอาเลื่อนหนูมา ว้าวดู
โทษครับ ทำไมเกลวะ ไอ้เหี้ยบอสมึงดี วิ่งก็อยากขาให้กระฟีก
รถ
เออ
ผมแม่งไม่มี
มองที่หนึ่งยิงดิ
ต้นไม้
ไม่ตาย
มันติดอยู่บนต้นไม้
ไม่
เอามาแล้ว
ไม่ตาย
โง่ชิบหายเลยวะจริง
เอ้ยไอ้โบอสสรุปไอ้ภาพอันเนี้ย
อ๋อ
ตายไปละเรียบร้อย
มา เอาของหนูมาเอาเลือดหนูมาด้วยเอาข้าวหนูมาด้วย
นะพี่
ภาพเคลื่อนไหวในทวิตเตอร์อะเวลาโพสต์ภาพสรุปให้ใช้ให้ลงได้หรือไม่ได้เนี่ย
ไอบีอะบีเป็นคนบังคับอะไม่ให้ลงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันบอกไม่ให้ลงแต่เห็นคนลงกันเพียบเลยในเมือง
ผมไม่ค่อยสนเท่าไหร่เลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลงกันเต็มเลย
ไม่เคยสนใจอะไรบ้าง เนี่ยต้องมีประโยชน์มันไม่สนใจหรอก
ไม่จุดไม่จบไงไม่จบเดี๋ยวผมมา
อ้าว อ้าวขอหนูมาโดน ขอของหนู เอาของหนูมาโดน นาโดเอาของหนูมาโดน ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อะ แม่ง ตาย มันมีอำนาจมันเป็นนายกมันที่โกงอ่ะ อืม หนูฟ้องพ่อหนูแน่ฟ้องลุงหนูด้วย เชี่ย ไอ้นายกเฮีย
เกลวิ่งสิเกลเร็ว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 
จอ
เร็วเร็วเร็ว
หนูแน่ฟ้องพ่อหนูด้วยมาดูนะ
อ๋อฟ้องใช่ไหมโอเคเดินกลับเองแล้วกัน จบเร็ว
ฮัลโหล ไอ้อะ
ใครมันสรรหาจอดรถตรงนี้วะ
ฮัลโหลพี่ว่าหนูดูหนูดูบนถนน
บนถนน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตู้เปล่า
พี่ฮะ
ไปตู้ไหม
ยังไม่ไปเดี๋ยวค่อยไป
ใช่ไหม ไปครับ
น้ำ ของหนูล่ะ ตังหนึ่งพันสี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็
พันหนึ่งเหอะ
ซ่อมรถด้วย
ไม่ไม่มีกล่องซ่อมรถอ่ะไม่ต้องพูด
มี อ่ะ แม่ง รถเขา
อ้าวไปไหนแล้ว
รถดีๆไม่เป็นรู้ไงอ่ะ กล่องซ่อมรถหนึ่งอัน กล่องซ่อมรถหนึ่งตองสี
ไม่มีกล่องซ่อมรถ
มันมี
ไม่ได้ดึงกล่องซ่อมรถไม่ได้ดึงไม่มีในตัวไม่มีเนี่ยเอา
มันมีในใน
ไม่มี
ไม่เชื่อมาดูหนูมีหลักฐานโดซีนะ
ไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวไม่มีในตัวไม่มีเนี่ยเอาไม่ได้คนคนดึงด้วย กล่องซ่อมรถอะไม่ได้เป็นคนดึงด้วย
แป้ง หนึ่งร้อยกระป๋องด้วย
ดึงไม่ได้ดึงทั้งนั้นอะดึงแค่ไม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 ่ได้ดึงอะไรเลย
พี่เซนเหรอ พี่เซน Sweety มันเอาตังค์หนูดีแล้ว
ไอเอาโคตรมั่วเลย
พี่โบ๊ทแกล้งน้องทำไม
มึงจะไม่ต้องไปให้นะมันหลอกนะมันหลอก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 เนี่ย หลอกของเงิน
เอากล่องซ่อมเอาแป้งหนูเอาข้าวหนูด้วยหนูไม่เหลืออะไรเลยไม่เชื่อไปดูได้มันป้งไปหมดเลยมันทำหนูสลบแล้วมันป้ง หนูไม่เหลือเลยอ่ะ
เหลือเยอะ
เออเหลือเยอะ เด็ก โทรศัพท์ก็มี
ปล้นไปกี่อัน
ป้องอะไรป้องกล่อง
ปล้นอะไรไปบ้าง
กล่องซ่อมมันไม่ได้ปล้นน่าจะพี่เปรมเป็นคนปล้น
อ๋อต้องรับผิดชอบว่านายกเป็นคนทำให้สลบ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวรับผิดชอบเลยกล่องซ่อม
Sweety ทำไมเมืองเมืองหน่วงอย่างเลยตอนเนี้ยเป็นอะไรเกิดอะไร
ขึ้นถามเล็บหรือมึงถามเรื่องเนี่ย
จะไม่หน่วงได้ไงนายกดูดิดูขับรถ
โทษนายกอีกแล้ว
ขับรถอะไรก็ไม่รู้
โทษนายกมันอะ
แป้งหมูด้วยดีดีหมูด้วย
อ่าใครใครเป็นใครเป็นใครเป็นนายกที่ดีที่สุดต่อวัน
พี่เซนนะ
เคยเห็นสงครามเทพชนเทพปะล่ะ
พี่เซนดิ
<laughs>
<laughs>
แม่งเอาหนูเป็นตัวทดลองวะนี่ เห็นไหมดูดี
ขายเลขสี่หมื่นแท่ง
เขาต้องรับผิดชอบ
แกล้งกูนั่งกินอยู่ไม่ไม่ทำอะไรเลย
พี่โบ๊ทจะแกล้งน้อง
อันนี้ไม่ใช่ละ
แกล้งเองซุปเองอ่ะแล้วโทษกูดูดิ
ไม่ปกติมันมีชื่อขึ้นว่าใครฆ่า หนูดู
หนูจะด้วยอ่ะ
เอ้าใครมันฆ่า
แกล้งเองชุบเองแล้วโทษใส่ร้ายกูไม่ใช่นั่งกินอยู่
อ่ามิเกลก็รู้อยู่แล้วใครเป็นคนฆ่าใช่ไหม
ใช่
เพลงใหม่ เอ็น ที อาร์ โคตรดีบอกแค่นี้แหละ
เดี๋ยวพี่ชุบหนูให้ไม่เป็นไร
อ้าว
อยากรู้
มันหนูเป็นตัวทดลองอ่ะเป็นตัวทดลองให้นายดกอ่ะ ว้าว ตรงไหนถูโร่เนี่ย
กู fly ไลกาอยู่ใน War City ไม่มีคนที่มันป้อมไรราวราวมีมึงก็คนกู
แล้วไม่ได้เป็นคนทำ เป็นไงจีดึงแน่นอนอ่ะ
เพลง
เนี่ยนิดนึงครับนิดนึงนิดนึง
คือเพลงเพลง เอ็น ที อาร์ หรอ
ใช่
เอ็นทีนาไม่ใช่เดน
แรกแรกก็ขึ้นปืนให้ว่าไง
ถ้าเล่นกับกูอยู่ได้ตายคาตี
แรกก็ขึ้นปืนให้บอกหนึ่ง
อะไรหายไปบ้าง
นักร้องเก็บเงินในเกมอะว่าไงอะโหล่ะ
ในเกล
ฮะ
อะไรหายไปบ้าง
นักร้องติดเกม
ตรงช่องโร เอ ดี ดี แป้ง
เอ อะไรนะ
Sweety อยู่ตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ไม่มี เอ ดี ดี
ตั้งแต่ตั้งแต่เสียงผีเคาะก๊อกก๊อกอ่ะใช่ปะ
ไม่
ทำไม
ไม่อยู่แต่เช้านี่ก็ทำงานหนักเกินอย่างนั้น
นอนมาแล้ว
ก็ก็น่าเซ็นหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ปะเสียงนี้ปะเสียงนี้ปะ
ไหน ใช่เลยชัดเจน
เออเสียงเสียง
ตกใจหลอนหมดเลยอะเมื่อเช้าอะ
ขอมาขอกลับเหรอ
เอาไปแกล้งเดี๋ยวเอาไปแกล้งคนตอนกลางคืนนะที่เออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่โพเหล็กที่จีเหล็กอะ
บางคนเขากลัว
ก็นั่นแหละก็ให้มันกลัว
ว่าดิเหี้ยว่าไปแกล้งพี่เบฟพี่เบฟแม่งกรี๊ดตายเลยอ่ะ เกี่ยวกรี๊ดแบบกรี๊ดเลยลั่นเลยอ่ะ ด้วงถอดหูฟังอ่ะ
พี่หนูขอตรงช่อง
กี่อันกี่กล่อง
ตรงนึงแล้วก็ แล้วก็เดดีดีมือแล้วก็
อะไรคือเดดีดีอ่ะ
ที่ไว้ชุบใหม่
เอ ดี
ใช่
เรียกลุงเลยทีหลังเรียกลุงเลยลุง Sweety
ลุง Sweety
ไอ้แก่เรียกไอ้แก่
ไอ้แก่ ไอ้แก่ Sweety แป้งหนูแป้งหนู
ไอ้เซวันวันวันที่สองวันที่สองไอ้เกลบอกว่าวันเกิดน้องจ๋านี่รู้จักน้องจ๋าปะ
น้องจ่าไหน
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันน้องจ๋าน้องบางแซมมั้งเขาว่า
จ่าไหนอ่ะ
วันเกิดหนูเนี่ย
เกิดไปแล้วมิเกลเกิดไปแล้วดิดูบัตรประชาชนเกิดไปแล้วดิ
หนูเกิดวันที่สองเมษา
ไหนดูอ่ะในโชว์บัตรดิโชว์บัตรดิสอง
อันนี้มันเกิดมิเกลไง
ไม่เกี่ยว
อ่ะแล้วจ่าคือใคร
จ๋าคือใคร
มันเป็นครัวของมันเป็น
ไหนไหนโชว์บัตรนะอยากดูบัตรอยากดูบัตร
ใครจ่าคือใคร
เออ
วันเกิดวันวันเกิดเกลวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
แล้วที่พูดที่หมายถึงนี้วันเกิดใครวันที่สาม
วัน เกิดวันเกิดจ้าจ๋า
แล้วใครคือจ้า
คือใครจ้าจ๋า
คนในหัวหนูอ่ะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับหนูล่ะมันก็ไม่เกี่ยวกับหนูหรือเปล่า
ไม่เหมือน
อ่ะแล้วหนูบอกคนในหัวหนู
คนในหัวหนูมันก็อยู่ในหัวหนูสิ
เออถูก
ปะ
หนูไม่ถูกละไม่ถูกด้วยละ
พี่ชาลีเราไปสภาป่ะเอาเดโมไปยื่นดีกว่าป่ะพี่เบิกตังค์ดีกว่า
ไปสภามา
ร้อยกระป๋อง
เขาว่าไง
เราจะเอาไปทาแป้ง
ไปปะ
พี่ให้ไปแล้วน้อง
ไปปะ
ได้ร้อยกระป๋อง
จะไปลองเสนอ
ไปยี่สิบกระป๋องแล้ว
เอาร้อยหนึ่ง
เสนอวัดมิวสิกเลยเดี๋ยวเรียกลุงแม็กมาเลย
คนในแก๊งหนูก็สามสิบคนแล้ว
อ่ะเอาไปแค่นี้
ไม่ไม่ไม่อันนี้ห้าสิบเดียว
เอ อี ดี กี่อัน
อันเดียว
เข้าประเทศมาแม่งก็หน้าหม้อ
ฮะ
มีคนแกล้งไง
ดีนะลุง
เดี๋ยวน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ตังค์จอนก่อน
หาหาไปไหนมา
ว้าว
ก็มาดิ
ดูดูใส่กางเกงโฮเอ็มด้วยเลยนั่นน่ะ
เอ้ยซื้อให้หน่อยดิของขวัญวันเกิด
พี่จอน
ซื้อผมด้วยดิ
มิเกลบอกว่าวันที่สองวันเกิดน้องจ๋าจ้าจ๋าอะไรก็ไม่รู้เขาอะ
วันที่สองไหนสองสองนี้เหรอ
สองเมษา
จ้าจ๋าไหนวะพี่ผมไม่รู้จัก
ยี่ห้าเหมือนกันอะเดือนเดียวกันด้วยยี่ห้า
วันวันที่สองคือคือที่จะถึงนี้ใช่ไหม
เออแต่สองแม่งก่อนดีกว่า
โอ้ย